สวัสดีครับวันนี้พบกับผมลาสนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการลง Arena กันอีกแล้วเนาะก็หลังจากที่เราค่อนข้างห่างหายกันไปอย่างยาวนานครับเดี๋ยวมาดูทีมแล้วก็วิธีการลงเลยเนาะก็ช่วงนี้เนี่ย meta ก็ค่อนข้างแบบนิ่งแล้วเพราะว่าไม่มีตัวใหม่อะไรเข้ามาเนาะเดี๋ยวมา ดูกันเลยว่าทีมของผมเป็นประมาณไหนนะครับ ก็ตัวแรกนะครับก็คือริปโป้เนาะริปโป้ผมใส่เป็นตัว 2 เร็วนะครับ2เลือดนะครับแล้วก็แหวนเป็นแหวนเด้งเลือดแล้วก็ตัวบล็อก7 turn กับตัวไม่สนพลังป้องกัน500เนาะก็จะทำให้ตัวริปโป้เนี่ยมัน ถึกมากขึ้นแล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างมากอยู่พอควรเลยเนาะ ส่วนตัวต่อมาก็คือตัว โคนะครับคือโคเนี่ยผมมาเป็นตัวโต้เป็นโต้อัมพาตแทนตัวริปโป้ที่ใส่แหวนไออัมพาตเนาะก็โคผมจะใส่เป็นตัว1คินะครับ1เร็ว2เลือดแล้วก็แหวนเป็นป้องกัน3 turn กับตอบโต้ทุกครั้ง7 turn นั่นเองนะก็จะทำให้โคเป็นตัวที่เอาไว้โต้ใส่อัมพาตนั่นเองนะ ส่วนตัวเซอร์เทอร์นะครับเซอร์เทอร์ผมใส่เป็นตัว2จุดอ่อน2เลือดนะครับแหวนเป็นแหวนบล็อก7 turn แล้วก็เมื่อใช้ skill เนี่ยจะฟื้นฟูตัว HP เท่ากับ 50% ของพลังโจมตีนะครับแล้วก็แหวนเด้งเลือดนั่นเองนะ ส่วนตัวไพ่ใส่เป็นตัว2จุดอ่อนนะครับ2เลือดนะครับแหวนเป็นแหวนคลุมคลั่งแล้วก็โจมตีสมดุลกับป้องกันแรงขึ้น 30% นั่นเองแล้วก็ตัวอำพรางอีก7 turn นะครับสำหรับตัว ไพ่เนาะก็เป็น damage อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะ ส่วนตัว damage ต่อมานะครับก็คือตัว มีเรียนั่นเองมีเรียผมใส่เป็นตัว2จุดอ่อนนะครับ2เลือดนะครับแหวนเป็นแหวนคลุมคลั่งแล้วก็อำพราง7 turn กับตัวกระจัด buff ทุกๆ3 turn นั่นเองนะก็จะทำให้มีเรียเนี่ยมีความสามารถในการล้าง buff ต่างๆเช่นพวกเพลิงแห่งเอ็กเนียนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันที่ skill ผู้เล่นกันเลยนะครับก็ปรับไว้ตามนี้เลย damage เวทก็จะปรับไว้เพื่อให้มีเรียมี chain attack ส่วนตัวอัตราโต้เนี่ยโค้ผมใส่เป็นตัวแหวนโต้7 turn โต้ทุกครั้ง7 turn อยู่แล้วดังนั้นอัตราโต้ไม่จำเป็นต้องใส่ให้มันก็ได้นะครับ ส่วนเหตุผลที่โค้ผมใส่เป็นเร็วกับคิเนี่ยก็คือเร็วเนี่ยมันจะทำให้โอกาสการติด SBA หรือ Special Basic Attack เนี่ยมันมากขึ้นส่วนคิเนี่ยก็จะทำให้การติดสถานะมันมากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือเอามาเพื่อเป็นตัวโต้สถานะนั่นเองนะ ก็ เกมแรกเจอมิสเตอร์อาร์เมอร์เลยนะครับก็มาดูกันว่าสัตว์เลี้ยงบันส์แอนด์บอลกับมิสเตอร์อาร์เมอร์เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะนะแต่ถ้าเกิดส่วนตัวผมเนี่ยผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังเลยนะผมแพ้นะครับเกมนี้ เหตุผลแรกที่แพ้นะครับก็คือไม่มีใครเก็บเซอร์เทอร์คือผมไม่ใช่ทีมมิส ถ้าเกิดไม่ใช่ทีมมิสแล้วเนี่ยมันไม่มีตัวที่สามารถไปสลับเลือดกับเซอร์เทอร์แล้วทำให้เซอร์เทอร์เนี่ยมันเข้าสู่โหมด4 turn ได้เนี่ย ก็จะเป็นการเก็บเซอร์เทอร์ที่ยากมากๆนะครับสำหรับทีมผมนะ ก็ถึงโค้ชจะมีตัวลดพลังป้องกันเนี่ยแต่ก็คงไม่พอที่จะเก็บเซอร์เทอร์นะส่วนตัวนะครับน่าจะแพ้แน่นอน ตัวลิปโป้อีกทีมเปิด skill Wake มาอย่างนี้ก็สลับแผนเราอีกนะ ก็จะทำให้มีเรียเราเนี่ยใส่ damage หลังไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามีเรียโอ้โหเจอสลับแผนมาอย่างนี้ก็ damage ลดลงแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแผนที่เป็นเน้นตัวด้านหน้าเนาะคือหน้า1หลัง4เนี่ยจะเป็นตัวหน้าอย่างเช่นตัวโค้ที่ยืนอยู่เนี่ยจะค่อนข้างถึกมากๆ แต่ตัวด้านหลัง damage ก็ไม่มีตามไปด้วยนะครับ ก็เกมนี้เสียเปรียบนะเอาตามตรง เพราะว่าเราเจอสลับแผนมาอย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหมคือเจอแผนหน้า4หลัง1เนี่ยเอ้ยหน้า1หลัง4เนี่ยมันขนาดมีเรียที่เป็นมิสเตอร์อาร์เมอร์ก็ยิงมาแทบไม่เข้านะครับ ก็คือทีมมิสเตอร์อาร์เมอร์ก็มีข้อเสียตรง damage อาจจะไม่ได้จัดจ้าน แต่ก็มีข้อดีตรงถ้าเกิดมันได้ตั้งตัวแล้วเนี่ย คือพอมันได้ขึ้น turn ที่4แล้วอย่างนี้เนี่ย มันจะฆ่ายากมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งโล่20,000มันมีทั้งการลด damage 5เป้ามีลด damage เวทกับ damage กายภาพอีกนะ ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าเราเก็บไม่ไหวแน่นอนนะ เนี่ยมาดูตัวประเด็นกันเลยนะ มีเรียยิงไป 300,000นี่ทำได้ดีนะครับ คือปกติเนี่ยยิงไม่ถึงนะ คือเปิด skill บนมีเรียบางทีเข้าแสนเดียวก็มีนะ ติปโป้อีกทีมเปิด skill บนมานะ เห็นไหมดูเลือดเซอร์เทอร์อีกทีมนะครับ คือพอไม่มีมิสไปสลับเลือดแล้วเนี่ย เลือดเซอร์เทอร์ยังไม่ได้ใช้แหวนเด้งเลือดเลยนะ คือของผมเนี่ยใช้แหวนเด้งเลือดไปละ แล้วก็เข้าสู่ช่วง4 turn ไปแล้วเพราะว่าเจอมิสอีกทีมสลับเลือดมานะ แต่เซอร์เทอร์อีกทีมเนี่ยเลือดยังเต็มหลอดอยู่เลยนะ ขนาดติดเพลิงอีกเนียไปด้วยเนี่ย คือมันจะเก็บไม่ไหวตัวหนึ่งนะครับ เก็บไม่ไหวแน่ๆแหละ มีเรือเรายิงไปนะ ก็เจอรถ5เป้าไปน่าจะไม่เข้านะครับ มีเรียเอ้าเข้าเฉยได้ chain นะครับ ก็ยังยิงดีนะ คือมันติดคีย์ทุกดอกนะครับ ก็ยิงไปอีกหนึ่งดอกเนี่ยเห็นไหมขนาดยิงเรื่อยๆเนี่ยตอดแบบใช้เพลิงอย่างอิกเนียตอดไปเรื่อยๆเนี่ยเลือดเซอร์เทอร์ยังไม่เข้า4 turn อะ turn ที่8แล้วอะยังไม่เข้า4 turn เลยนะ ไพ่ทีมเปิด skill Wake มาก็ เก็บมีเรียผมไปได้นะครับ แล้วก็เซอร์เทอร์ผมเนี่ยตัว turn มันหมดแล้วเพราะว่าเจอมิสสลับเลือดมาก่อนหน้านั้นทำให้มันใช้ช่วง4 turn ไปแล้วนะครับ ไพ่จิ้มได้สวยนะครับ เพราะว่าไม่สนพลังป้องกันทำให้ damage เนี่ยค่อนข้างแรง แล้วก็เจอเซอร์เทอร์อีกทีมเปิด skill Wake มาอีกก็ เซอร์เทอร์ผมเลือดอย่างนี้น่าจะไม่รอดแล้วแหละ น่าจะตายนะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปต้นเกมก็คือเก็บเซอร์เทอร์ไม่ไหวแน่นอนนะเกมนี้ เซอร์เทอร์เปิด skill ยกโล่มา เอ้ยไม่ใช่ยกโล่สิ เปิด skill buff มา แล้วก็เซอร์เทอร์อีกทีมก็เปิดกลับนะครับ เซอร์เทอร์ผมน่าจะเปิด skill Wake แล้วก็เจอสะท้อนตายหรือเปล่า น่าจะเจอสะท้อนแล้วก็ติดเพลิงของอิกเนียตายไปนะ สะท้อนปุ๊บอ้าวไม่อ้าวอ๋อไม่สะท้อนอ้าวทำไมไม่อ๋อเหตุผลที่ไม่สะท้อนเพราะว่ามันติดไอ้โล่20,000ของมิสเตอร์อาร์เมอร์นะครับ ก็เลยไม่สะท้อนกลับมานะ ไม่งั้นมันก็เจอสะท้อนแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวเซอร์เทอร์ผมไม่ได้ใส่ตัว gem ก็ กันสะท้อนนะครับ ตัวเกมนี้เป็นเกมที่เจอกับตัว Buns and Ball Level 10 เหมือนกันนะ ก็มาดูกันเลยว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไปนะ มีเดียผมยิงสวยนะครับ ก็อีกทีมเล่นเซอร์เทอร์ใช่ไหม หรือว่าไม่ได้เล่น เล่นเซอร์เทอร์แต่เซอร์เทอร์ไม่เปิด buff นะครับ ก็ทำให้ มีเรียผมยิงได้แรง เนื่องจากเราเปิด skill ก่อนไปด้วยเนาะ โค้ผมเปิด skill ล่างอย่างนี้โอ้ยไม่สวยอีกแล้วนะ คือโค้เนี่ยเอามายืนโต้เฉยๆแค่มีหน้าที่แค่แบบโต้แล้วก็ใส่ตัวสถานะแล้วก็ยืนไอ้เพื่อลดพลังป้องกันอีกทีมนะครับ ก็หน้าที่หลักๆมีแค่นี้ถ้าเกิดมันออก skill นี่ก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเนาะ เซอร์เทอร์เรายก buff ช้าไปนิดหนึ่งนะครับ แต่เหตุผลที่มีเดยทีมยิงไม่ค่อยเข้าตอนต้นเกมก่อนเซอร์เทอร์ยก buff ก็คือผมมีแหวนบล็อก7 turn เนาะ ก็คือในช่วงนี้เนี่ยใครมีแหวนบล็อก7 turn ที่เยอะๆเนี่ยจะเป็นฝั่งได้เปรียบไปนะครับ เพราะว่ามันสำคัญกับเกมมากๆเนาะ ก็คือมันจะช่วยแบบลด damage ให้กับเราแบบเยอะมากๆจริงจริงๆนะคือแบบพอติดบล็อกไปเรื่อยๆเนี่ย damage ก็ทำไม่เข้าใช่ไหมล่ะยกเว้นแบบ fix damage เนาะ ลิปโป้อีกทีมจิ้มมาอย่างนี้จิ้มไม่โดนแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีเรียผมยังมีอำพรางอยู่นะ เข้าไปที่ลิปโป้ฝั่งเรา แล้วก็ลิปโป้ผมโต้กลับไปหนึ่งครั้งก็ยังติดพลาดอยู่นะ เพราะว่าหลังจากที่เปิด skill ล่างเสร็จเนี่ยลิปโป้มันก็จะได้หลบหลีกเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ลิปโป้ skill บนเมื่อกี้แรงมากๆนะเข้า200,000นะครับ ลิปโป้อีกทีมเปิด skill wake กลับมาเข้า100,000นะครับ หลังจากนั้นโค้ผมโต้กลับไปก็ยังไม่ติด special นะก็เลยยังไม่มีการติดอัมพาตเนาะ มีไอ้ตัวไพของผมนะครับ เปิด skill ล่างไปนะ ก็ damage แรงนะครับ ทีมนี้ คือ damage มันค่อนข้างแรงเลยนะ ผมไม่รู้ว่าพอโคเข้ามาแล้วมันจะ buff damage ได้ขนาดนี้นะ เพราะว่า meta ตรงนี้เนี่ยโคมันไม่ค่อยเหมาะตรงที่ว่าเผื่อแบบมีเรือยิงมาดอกเดียวแล้วมันติดตัวโคเนี่ยเพราะว่าโคมันเปาะใช่ไหมล่ะเผื่อโคติดเป็นแบบตัวที่ทำให้มีเรียมันได้ chain attack ไปเนี่ย คนก็เลยไม่ได้เลือกใส่กันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดมีเรียได้ chain เนี่ย ฝั่งที่เจอ chain ไปเนี่ยเสียเปรียบนะครับ แต่โอ้โหแรงเอาเรื่องนะครับ โต้50,000โอ้โหเอาเรื่องปะด้า ก็มีเรียผมยิงโอ้โหแรงทุกนัดนะ คือพอมีโคปุ๊บก็แรงเรื่อยๆนะครับ คือเป็นทีมแบบ เราก็แรงฝั่งเขายิงมาถ้าเกิดติดโคก็แรงเหมือนกันเนาะ เก็บมีเรียยิง chain ไปเก็บตัวมีเรียชีวิตแรกแล้วก็ตัวเซอร์เทอร์ไปได้นะครับ แล้วก็มีเรียเปิด skill wake ไปพัวพัวพัวเข้าไปอย่างนี้100,000โอ้โหติดเลขสีแบบ คิพร้อมจุดอ่อนทุกดอกนี้ก็แรงเอาเรื่องนะ แล้วก็พอ turn ที่ 10 อย่างนี้เราก็ได้ล้าง buff นะครับ เพลิงแห่งอิกเนียก็หายไปแล้วนะ เซอร์เทอร์ของผมเปิด buff ขึ้นมาอย่างนี้มีเรียอีกทีมเปิด skill wake มาก็เบานะครับ แต่ติดตัวใบอยู่แล้วก็ ไพ่ผมเปิด skill wake ไปน่าจะปิดเกมนี้ไหวนะ โอเค damage แรงมากๆนะขนาดตัวเดียวเข้า80,000เออแบบ80,000โอ้โห damage แรงเอาเรื่องนะเนี่ย คือแบบแรงกว่าที่คิดอะ
ในโลก
มาดูเกมต่อมากันเลยนะครับ เกมนี้อีกทีมตั้งเป็นโค้ชจะมีทีมโค้ชหรือเปล่าสัตว์เลี้ยงเป็นยูนะก็สัตว์เลี้ยงเราเจอครบทุกประเภทแล้วนะขาดอีรีนอีกตัวหนึ่งนะก็สัตว์เลี้ยงใน meta ตอนนี้ก็จะมียูมี ตัว บันส์แอนด์บอลแล้วก็ตัวมิสเตอร์อาร์เมอร์นะครับก็3ตัวนี้นะแต่ถ้าเกิดถามว่าตัวไหนดีที่สุดก็ตอนนี้เป็นมิสเตอร์อาร์เมอร์เพราะว่าขนาดมันไม่ได้ยืนกับทีมถึกเนี่ยมันมาเอามาใช้ในทีม speed เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแบบทีม damage หรือทีม speed เนี่ยเป็นทีมถึกไปได้เลยนะก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ โกงไปนิดหนึ่งเอาตามตรง <laughs> ก็เหมือนที่ผมเคยพูดไปเนาะ คือไอโล่ 20,000 ของมันเนี่ยเท่ากับตัวลิปโป้หรือตัวเซอร์เทอร์เปิด skill wake เลยนะ คือแบบมันเสกทุกตัวตัวละ 20,000 ใช่ไหมลิปโป้ก็ skill wake เนี่ยทุกตัวตัวละ 20,000 เหมือนกันนะครับ ลิปโป้ผมจิ้มไปก่อนเข้าเกลแน่นอนเพราะว่าอีกทีมมีสมดุลนะ ทีมนี้เป็นทีมเล่นพาอีหลังหนึ่งอ๋ออันนี้คนนี้น่าจะเป็นแบบ รอง guild war เมื่อวานแล้วแบบไม่ได้เปลี่ยนทีมกลับมานะ เพราะว่า guild war รอบนี้เนี่ยมันแบนมีเรียใช่ไหมคนก็ อาจจะแบบถอดมีเรียออกแล้วก็มารองทีมเป็นแบบทีมอื่นนะครับเพราะว่า มันต้องรองทีมไปแข่ง guild war เนาะ คนนี้น่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะ คือทีมไหนไม่มี ทีมไหนที่ไม่มีมีเรียเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนะครับก็คือ เอาไพ่มายืนเดี่ยวๆเนี่ยมัน damage มันขาดนะครับก็คือ ถ้าเกิดดูอีกทีมเนี่ยมันมีแค่มีเรียมันมีแค่ไพ่ที่สามารถทำ damage ได้ตัวเดียวไงส่วนทีมผมมันมีมีเรียกับไพ่2ตัวไงมันก็จะแบบช่วยแบ่งเบาภาระกันแบบ skill แบบสมมติไพ่เกมนี้ออก skill รัวๆตัวมีเรียก็จะมี skill ที่เหลือไว้ใช้งานต่อนะครับแบบถ้าเกิดทีมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วตัวไพ่มันออก skill ครบอย่างเงี้ยเนี่ย ก็มันจะได้แบบมีตัวมาช่วยแบบใส่ cooldown ต่อแบบว่า skill damage มันจะได้ต่อเนื่องเนาะ ก็ถ้าเกิดไพ่เห็นไหมไพ่อีกทีมติดตัวไอ้อัมพาตไปก็ไม่มีใครใส่ damage เลือดทีมผมเนี่ยเต็มแบบเต็ม max ยันนาทีที่8เอาเรื่องปะล่ะ ก็ damage หายนะครับถ้าเกิดไม่มีมีเรียเนี่ย ก็เนี่ยจนกว่าไพ่จะเริ่มเปิด skill เนี่ยเลือดผมค่อยแบบค่อยแบบลดลงนะคือถ้าเกิดมันไม่เปิดมันก็ไม่มีใครทำ damage ไง โอ้โหผมยังดีนะครับติด gem เลือดหนึ่งมาก็คือผมเนี่ยไม่มี gem เลือดหนึ่งนะคือ gem เลือดหนึ่งที่เป็น 100% เนี่ยไม่มีก็คือต้องแต่เล่นเกมนี้มาเลยก็คือแบบใบเรียกทุกใบที่เป็น gem Dark Knight เนี่ยไม่มีเลือดหนึ่งตกลงมาเลยนะครับก็คือ ที่รอดด้วยเลือดหนึ่งเมื่อกี้ก็คือเกิดจากตัว gem ที่มันเป็นไออดีตจักรพรรดิไอ gem ที่แบบโอกาส 30% ติดเลือดหนึ่งนะครับไม่ใช่แบบโอกาส 100% เหมือนคนอื่นเขานะ คือแบบเสียเปรียบนะเนี่ยคือแบบผมเสียเปรียบมานานแล้วแล้วก็แบบ ไอ ฮอตดิวอะที่มันเป็นแบบช่วงแบบแต่ก่อนที่มันเคยขายแหวนคุ้มคลั่งอะมันก็ไม่มาขายเป็นไอตัวใบเลือก gem ด้วยนะก็คือมันหายไปนานแล้วนะคือตอนนี้เนี่ยอยากได้ gem แบบ gem เลือดหนึ่งมากๆนะครับก็คือใน arena top เนี่ยใครมีก็แบบเก่งกาจขึ้นมาทันทีเนาะ เนี่ยถ้าเนี่ยสมมุตินะถ้าเกิดมีเรียผมมีเนี่ย จังหวะที่โดน สมมติชีวิตแรกเอาเป็นมีเรียชีวิตแรกแล้วกันก็คือถ้าเกิดไพ่มาตีแล้วเพิ่งเอ็กเนี่ยมันเด้งขึ้นเนี่ยมีเรียผมจะไม่ตายไงแล้วพอจังหวะเลือดมีเรียผมเหลือแค่หนึ่งเนี่ยแหวนคุ้มข้างก็จะทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้ damage มันแบบอู้ฟู่มากๆแบบแรงมากๆไงก็จะทำให้แบบคนที่มี gem เลือดหนึ่งเนี่ยได้เปรียบในบางจังหวะไปเนาะ คือถ้าเกิดเจอ gem เลือดหนึ่งแล้วสวน damage มาตอนแบบเลือดหนึ่งเนี่ยคือแบบมีเรียยิง skill มาตอนเลือดหนึ่งอย่างนี้เนี่ยแบบโอ้โหแบบหน้าสั่นแน่นอนนะครับ ทีมนี้เป็นทีมยืนหลังสองนะมีเรียคู่ภัยหรือเปล่า ใช่นะครับมีเรียคู่ภัยเนาะก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ เป็นที่นิยมถ้าเกิดมีมิสเตอร์อาร์เมอร์นะแต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงยูผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า อยากมีเรียมันจะ damage chain ไม่ถึงนะครับคือมันยิงมาแล้วบางทีมันจะไม่ได้ chain นะคือมีเรียมันต้องแบบหลังหนึ่งแบบ damage สุดโต่งไปเลยอะแบบถ้าเกิดจะเล่นทีมแบบสาย damage เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นทีมมิสเตอร์อาร์เมอร์เนี่ยมีเรียที่มายืนหลังคู่กับไพเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง balance ได้ดีเพราะว่า มิสเตอร์อาร์เมอร์เนี่ยมันไม่ได้เสริม damage ใช่ไหมล่ะ damage มันก็พอมีเรียมันยิงไปเนี่ยมันเก็บไม่ไหวอยู่แล้วดังนั้นก็เลยแบบค่อยๆตอดเลือดไปเรื่อยๆดีกว่าจะเป็นสายแบบมิสเตอร์อาร์เมอร์จะเป็นแบบเล่นเป็นแบบยื้อเกมไปเรื่อยๆ late game ไปแล้วก็ใช้เพลิงเอ็กเนียตอดใช้พลังของมีเรียตอดเพราะว่ามันอีกทีมก็เก็บตัวทีมมิสเตอร์อาร์เมอร์ไม่ไหวด้วยแหละนะ แต่มิสอีกทีมติดตัวตาบอดนั้นมีเรียแล้วน่าจะได้ยิงตัว SBA ไปรอบหนึ่งนะครับ โอ้โหผมติดเลือดหนึ่งอีกแล้วโอ้โหเกมนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โหโชคดีเหลือเกิน คือปกติเนี่ยโค้ชผมเนี่ยตายตลอด <laughs> คือแบบที่ไปลองทีมมาก่อนหน้านี้คือแบบเละ เละคือแบบไม่มีติดเลือดหนึ่งเลยใส่ gem เลือดหนึ่งมาเหมือนไม่ใส่นะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาส 30% เนาะติด2เกมติดเอาเรื่องปะล่าคือแบบ มันก็ค่อนข้างดวงดีนะ <laughs> คลิปนี้ดวงดีเอาเรื่องนะครับ ไพ่ผมเปิด skill เวกไปเก็บไป 300,000 นะครับแล้วก็ตัวเซอร์เทอร์อีกทีมเข้า4 turn ละถึงจะเลือดเต็มก็ไม่น่ากลัวนะทีมยูนี่เก็บไหวอยู่ละ เซอร์เทอร์เลือดเต็มในทีมที่เป็นแบบสัตว์เลี้ยงบันแอนบอลหรือว่าเป็นยูเนี่ยเก็บไหวนะครับไม่แบบน่ากลัวเลย ไม่เชื่อดูนะคือเซอร์เทอร์ของผมเนี่ย turn น้อยกว่าเนี่ยแต่แบบเก็บเซอร์เทอร์อีกทีมได้แน่นอนนะครับ
จบกันได้หรือยังคะ
เอา turn เท่ากันนี่นะ ตอนนี้ turn น้อยกว่าละเพราะว่าเจอยิงมาอย่างนี้ turn ผมจะลดไปก่อนนะแต่ก็เซอร์เทอร์ผมเปิด skill X อีกหนึ่งจังหวะนะก็ดึงเกมกลับมาได้ turn ตอนนี้ turn ก็เท่ากันแล้วนะ เนี่ย turn เหลือกันคนละหนึ่งครับจากเซอร์เทอร์เลือดเต็มเนี่ยเก็บไหวแน่นอนเนี่ยดูเห็นไหม คือแบบพอติดเพลิงเอ็กเนียไปก็ตอดเลือดไปเรื่อยๆอีกทีมไม่มีโล่ 20,000 ขึ้นมาแบบป้องกันเพลิงเอ็กเนียก็เจอเพลิงเอ็กเนียลด แบบลดเลือดไปเรื่อยๆมันก็จะหมดหลอดไปเองนะ เซอร์เทอร์เปิด buff อย่างนี้เนี่ยเปิด buff late game เนี่ยทำทีมเสียมาหลายจังหวะแล้วนะ คือถ้าเกิดมีเรียอีกทีมได้เปิด skill เวกเนี่ยมีโอกาสพลิกแต่พอเซอร์เทอร์แย่งเปิด buff อย่างนี้ก็จบนะครับชนะแน่นอน จิ้มไปดึงจังหวะ มีเรียลงไปนอนแล้วก็เซอร์เทอร์เหลือเลือดนิดเดียวเจอตีอีกหนึ่งครั้งก็คงจะตายนะ เห็นไหม damage เบาด้วยเก็บมีเรียไม่ไหวนะครับมีเรียใส่2เลือดเนี่ยเก็บไม่ไหวแน่นอนแต่ถ้าเกิดใส่2บล็อกเนี่ยมีโอกาสเก็บไหวนะ คือมีเรียผมใส่2เลือดไงมันก็เลยเอาไว้ดวลกับเซอร์เทอร์ 1-1 late game เนี่ยคือมีเรียผมชนะแน่นอนนะครับ
เผชิญหน้ากับขุมนรกในโลก จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
มาดูกันที่เกมต่อมากันเลยนะก็ ในช่วง top 200 ก็จะแบบมีชื่อกิลแบบเยอะๆมาอย่างเงี้ยก็คือแบบมีแต่กิล ที่เราค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับก็ติดอยู่ใน top 50 top 10 กันเต็มเลยนะก็เกมแรกก็เจอ TL เกม2ก็เจอ กิลแบบหลากหลายนะครับใน top 200เนี่ยมีแต่แบบชื่อกิลนำหน้ากันทั้งนั้นนะครับ ตัวพาอิเปิด skill ล่างมานะก็เจอโต้ไปก็ ติดอัมพาต <laughs> เนี่ยเห็นไหมคือไอ เขาเรียกว่าอะไรอาวุธ speed เนี่ยมันจะทำให้โอกาสการติด SBA เพิ่มขึ้น 10% หรือเปล่าเนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะ 10% ก็จะทำให้โค้ผมมีโอกาสที่จะตีแล้วก็ติดตัว SBA มากขึ้นแล้วก็ทำให้อีกทีมติดอัมพาตแน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนใส่กันอัมพาตกันมาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็โอ้โหเกมนี้สวยนะครับริปโป้ทำได้ดีเพราะว่ามีเรียอีกทีมเนี่ยไม่ได้ใส่ตัว แหวนไอ้อำพรางมานะครับทำให้ริปโป้ผมจิ้มไปโดนตัวมีเรียที่อยู่ด้านหลังเพราะไอ้ทีมก็ไม่มีสมดุลมายืนหน้าด้วยนะก็คือถ้าเกิดมีพวกเกลิดัสหรือว่าพวก ไอรีนมายืนหน้าหรือคริสมายืนหน้าเนี่ยมันจะไปโดนตัวหน้าก่อนแล้วค่อยไปโดนตัวหลังนะครับแต่ถ้าเกิดผมเนี่ยเห็นไหมผมมีแหวนอำพรางเนี่ยก็ริปโป้มันก็จะไปจิ้มโดนริปโป้ฝั่งผมเพราะมันจะเลือกจิ้มตัวหน้าก่อนนะแต่มีเรียอีกทีมที่ไม่ได้ใส่อำพรางมาก็จะเจอริปโป้ผมจิ้มหน้าแน่นอนนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยน่าจะแบบเจอดอกเดียวไปนัดละ 30,000 ใช่ไหมก็น่าจะหมดหลอดนะครับแล้วก็ติด gem เลือด1เนาะ เนี่ยเห็นไหมคนอื่นเนี่ยมี gem เลือด1กันหมดแล้วเนี่ยผมยังไม่มีคนเดียว <laughs> คือกิวผมเนี่ยเอาตามตรงนะกิวชาวไร่เนี่ยค่อนข้างเกลือนะครับเอาตามตรงเลยคือ gem เลือด1เนี่ยมี รู้สึกว่าจะไม่มีในกิวเลยมั้งคือแบบมีน้อยมากๆนะครับคือ แบบในบ้านดาบบ้านโล่ผมเนี่ยคือแบบมันไม่มี gem เลือด1จริงๆนะก็คือแบบสมมุติเดือนนี้เนี่ยมันมาได้1เดือนมันจะได้ gem 1เม็ดใช่ไหมคือใบสุ่ม1เม็ดเนี่ยคือแบบแต่ละคนที่โพสต์ลงในกลุ่มเนี่ยก็คือแบบว่า เกลือ ล้วนๆ ไม่มีใครจับ gem เลือด1เลยแบบ damage กายภาพ damage เวทเขาเรียกอะไร damage SPA โจมตีตอบโต้แรงขึ้นนู่นนี่นั่นมาเต็มนะครับไม่มีเลือด1โผล่มาเลยนะก็เป็นกิลที่ค่อนข้างเกลือนะครับสำหรับคนที่อยากมาอยู่ในอนาคตเนาะก็ตอนนี้กิลผมยังเต็มอยู่นะแก๊งชาวไร่นะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะคือเข้ามาปุ๊บเกลือแน่นอนการันตีความเกลือนะ โอ้แต่ damage เกมนี้ทำได้ดีนะก็คืออีกทีม damage ทีมผมแรงมากๆนะเมื่อกี้ ตัวไผ่จิ้มไปก็เข้า 250,000 เนาะ สถิติก็คือเล่นไป5เกมนะครับชนะมา4แพ้ไป1เนาะตาม step เหมือนเดิม เราจะเล่นกันประมาณแบบทำคลิปประมาณ20นาทีนะครับก็ตอนนี้ก็ใกล้ครบเวลาแล้วดังนั้นผมก็เลยกดยกเลิกไปก่อนนะครับ แล้วก็ข้อสรุปนะก็คือต้องรอเฟนริวหรือน้องหมาที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลง meta หรืออาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้ก็คือต้องรอจริงๆเนื่องจากตอนนี้เนี่ย meta มันค่อนข้างที่จะ fix หรือแบบอยู่คงเดิมนะครับก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายเนาะก็มาทำคลิป Arena สนุกๆให้ดูก่อนที่น้องหมาเฟนริวจะเข้าใน2วันข้างหน้านะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้ผมมีไอตัวแฟนเพจที่เป็นของตัว Facebook แล้วนะครับก็สามารถไปกดไลค์กันได้นะผมจะเอาลิงก์ไว้อยู่ในใต้ description หรือว่าคำอธิบายของคลิปนะครับก็สามารถกดกันเข้าไปได้เนาะก็สามารถสอบถามกันมาได้แต่ผมอาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่า คำถามมันก็มาหลายคนนะครับก็อาจจะตอบไม่หวาดไม่ไหวเนาะ แล้วก็เพื่อไม่คลิปนี้มันยาวเกินไปผมก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับขอบคุณครับ